สวัสดีทุกคนครับผมปุ้ยเพื่อนกีต้าร์นะฮะขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการที่คุยทุกเรื่องราวของการเล่นกีตาร์ของนักกีตาร์มือใหม่ไม่อยากพลาดข้อแนะนำดีๆในการฝึกฝนการเริ่มต้นเล่นกีตาร์อย่าลืมกดกระดิ่งกดติดตาม YouTube ช่องนี้ไว้เลยนะครับวันนี้เราจะมาคุยถึงเรื่องของสเกลแล้วก็การนำสเกลเนี่ยมาใช้งานนะฮะหลายคนคงคันไม้คันมือใช่ไหมครับพอพูดถึงเรื่องของสเกลอยากจะขยับอยากจะโยกนิ้วใช่ไหมการฝึกเรื่องของสเกลเนี่ยมันจำเป็นมากๆโดยเฉพาะคนที่อยากจะโซโล่ซึ่งแน่นอนถ้าพูดถึงการโซโล่ปุ๊บ เราอาจจะนึกถึงกีตาร์ไฟฟ้าหรือเปล่ามันใช่กีตาร์โปร่งแบบนี้ไหม อันนี้อยากจะบอกเลยนะครับว่าความรู้ทักษะเรื่องของสเกลเนี่ยเอามาใช้ในกีตาร์โปร่งเยอะมากโดยเฉพาะการเล่นแบบโซโล่ในคอร์ดอ่ะเดี๋ยวผมโชว์ให้ดูสักนิดหน่อยกันประมาณนี้ผมจะเล่นด้วย A นะครับคีย์ A อันนี้ก็ ออเดอร์ขำๆมันก็จะมีการขยับนิ้วไปมานั่นแหละครับ เป็น point หลักที่เราจะคุยกันในวันนี้ก็คือมันเกี่ยวโยงมาจากการนำความรู้เรื่องของสเกลมาใช้งานถ้าปกติเราเกาสายธรรมดามันจะออกมาประมาณนี้ แล้วก็เกาไป เห็นไหมฮะมันก็จะออกมาแบบธรรมดาแต่เมื่อไหร่ที่นิ้วผมเนี่ยเคลื่อนที่ออกไปยังโน้ตที่ไม่ได้ไม่ได้จับอยู่ จะสมมติว่าจับคอร์ด A เนี่ย เห็นไหมเนี่ยผมก็จะเคลื่อนไหวในสายสามนะฮะจาก fret ที่สอง สาม สี่ สองไม่ใช่สอง สี่ หกขออภัยสอง สี่ หก เนี่ย จับ A ปั๊บแล้วก็ พอผมมา E ดูนิ้วก้อยผมนะนิ้วก้อยผมจะขยับใช่ไหม เนี่ยผมจะขยับมาเล่นสายสาม fret ที่ ตรงนี้นะฮะตรง fret ที่สอง มันก็เป็นส่วนหนึ่งของการนำเรื่องราวของสเกลไปใช้งานนั่นเองนะครับทุกคน ทีนี้เดี๋ยวผมจะ บอกเคล็ดลับนะเคล็ดลับที่สำคัญที่จะนำไปต่อยอดสู่การเกาสายหรือว่าการโซโล่ในคอร์ดเนี่ยได้อย่างน่าสนใจขึ้นกว่าการเกาปกติโดยเรื่องของสเกลเนี่ยเป็นหลักที่สำคัญนะครับสมมุติว่า เราเล่น A เนี่ยแน่นอนว่าเราก็จะต้องพุ่งไปที่สเกล A major อยู่แล้วใช่ไหมฮะ มันก็จะต้องมีโน้ต A โน้ต B โน้ต C sharp โน้ต D โน้ต E โน้ต F sharp แล้วก็โน้ต A flat เนี่ยเจ็ดตัวมันก็ต้องอยู่ที่ตรงนี้ แล้วก็เรื่องของคอร์ดมันก็จะต้องมีไปด้วยนะฮะพูดถึงสเกลปุ๊บแล้วมันก็ต้องรู้รู้โน้ตทั้งหมดแล้วเนี่ยก็ต้องรู้ว่ามันมีคอร์ดไหนอย่าง A มันก็จะมีคอร์ด A คอร์ด B minor คอร์ด C sharp minor คอร์ด D คอร์ด E คอร์ด F sharp minor อาจจะเป็นคอร์ด A flat dim หรือว่า A flat ธรรมดาก็ได้อะไรประมาณนั้นนะฮะ ทีนี้เมื่อรู้แล้วเนี่ย มันมันท่องจำอย่างเดียวมันพอไหมผมว่าหลายคนเนี่ยมามาตันอยู่ตรงจุดเนี้ยจะเรียกว่าแบบมาตายอยู่ตรงจุดนี้ก็ได้คือ มีใครสักคนหนึ่งถามมาว่ารู้เรื่องของสเกลไหมก็พอรู้อยู่นะรู้รู้อยู่อ่ะสเกลคืออะไรอ๋อสเกลก็คือบันไดเสียงลำดับเสียง อ่ะอย่างถามว่าสเกล A มีอะไรบ้างก็ไล่ไปตามที่ผมบอกไปตะกี้เนี่ย แต่พอให้ปฏิบัติจริงเนี่ย มันก็ไม่ได้พอมันไม่ได้ปุ๊บมันจะต่อยอดการเล่นไม่ได้เลยนะครับพอมันไม่ไม่ทราบเนี่ย มันก็จะได้แค่ท่องจำแล้วก็ไป เล่าไปคุยไปโม้ให้คนนั้นคนนี้ฟังเนี่ย ดังนั้น ลองสังเกตดูว่าผมเล่น A เนี่ย A สเกล A เนี่ย ผมก็จะต้องจำให้ได้ว่ามันอยู่ตรงไหนไล่ตั้งแต่สาย สายหก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่งลงมาเลยนะฮะ อ่ะอย่างผมจับคอร์ด A ง่ายๆเนี่ยปุ๊บเนี่ยผมก็ต้องรู้ว่าไหน A อยู่ตรงนี้ สายห้าเนี่ยสายเปิดเนี่ยนี่ A แล้วก็ต่อไป B ล่ะ B ก็คือเฟสที่สองตรงนี้ แล้วก็ C sharp ล่ะ C sharp ตรงนี้เฟสที่สี่ตรงนี้ แล้วก็ D D ตรงไหน D เป็นสายสายเปิดสายสี่ตรงนี้ E ล่ะต่อมาสายอ่าเฟสที่สอง แล้วก็ F sharp อยู่ตรงไหนก็สายสี่เฟสที่สี่ ต่อไปก็คืออะไรก็คือเสียง A sharp หรือว่า A flat G sharp ขออภัยเสียง G sharp หรือว่าเสียง A flat แล้วแต่จะเรียกนะฮะ อยู่ตรงนี้ แล้วก็ไปสิ้นสุดที่ A A A อยู่ตรงไหน A อยู่ตรงนี้สายสามเฟสที่สองตรงนี้ เนี่ยเห็นไหมแล้วก็ต่อไปภาคลงไปสายล่างอีกอ่ะนี่คือเริ่มต้นที่ A สายสามเฟสที่สองตรงนี้ แล้วต่อไปเป็น B B ตรงไหน B ก็คือลงมาเป็นเฟสที่สี่ แล้วก็ต่อไปเป็น C sharp อยู่ตรงไหนก็คือขยับไปสายสองเฟสที่สองตรงนี้ ต่อไปเป็น D ก็ ขยับไปเฟสที่สามตรงนี้ ต่อไปเป็น E จะเอาเฟสที่ห้าตรงนี้ก็ได้หรือจะเอาสายเปิดก็ได้ สายหนึ่งก็ได้แล้วก็ F sharp ตรงนี้เฟสที่สอง แล้วก็เสียง A flat เฟสที่สี่ แล้วก็สิ้นสุดที่ A เฟสที่ห้า ก็จะจบ เห็นไหมฮะนี่ก็อยู่ใน A แล้วจะต้องปฏิบัติให้ได้ให้มันนำหน้าทฤษฎี ก็คือท่องจำเนี่ยโอเคทฤษฎีน่าจะน่าจะง่ายกว่าน่าจะแม่นกว่าแล้วก็มามารู้ว่าแต่ละสายเนี่ยมันมันมันอยู่ตรงไหนพอแม่นยำเสร็จปุ๊บแล้วทีนี้ลองมาสร้างการเกาสาย โดยทำให้มันมีทำนองเคลื่อนไหวมากกว่าที่จะ ให้มันเป็นทำนองแบบแข็งๆอันนี้คือทำนองแบบไม่มีความเคลื่อนไหวก็จะเป็นประมาณนี้ไม่ว่าคุณจะเกาสูตรไหนก็ตามเบสสาม สอง สาม หนึ่ง สาม สอง สามหรือจะเป็นเบส อาจจะเป็นเบสสี่ สาม สอง หนึ่งอย่างนี้ก็ได้ อ่าสรุปก็คือนิ้วมันไม่ได้ขยับมันก็จะมีความโดดเด่นในระดับหนึ่งแต่ถ้าอยากจะให้มันเป็นเพิ่มขึ้นไปสูงขึ้นอีกระดับระดับขึ้นไปเนี่ยก็ต้องเอาเรื่องของการโซโล่เนี่ยมาใส่เมื่อรู้แล้วใช่ไหมฮะว่า A ควรจะเล่นโน้ตไหนสายไหนเนี่ย ต้องต้องท่องจำให้ได้อันไหนสายไหนที่ไม่ควรเล่นก็อย่าไปเล่นมันแล้วก็ลองเอามาสมมติว่าจับคอร์ด A นะจับคอร์ด A ปุ๊บ เห็นไหมโน้ตนี่โผล่มาเลยโน้ต D เนี่ย ตรงนี้คือสายสอง fret ที่สามเนี่ยโผล่โผล่มาเลย เห็นไหม อ่านี่ก็คือเป็นตัวอย่างง่ายๆว่าเฮ้ยทำไมเอาตัวอื่นเข้ามาได้ มันก็จะมีคำถามนั่นคือคนที่ไม่รู้เรื่องของสเกลจะจะงงว่าแล้วตกลงเอาเอาตัวไหนมาล่ะ อ่าเอาเอาตัวไหนมาก็คือตัวที่ A B C sharp D E F sharp A flat เออตัวนี้แหละมันอยู่ตรงไหนเข้าไปไปจำให้มันได้เท่านั้นเองหรือจะเล่น A แบบนี้ก็คือจับ A เงี้ยปุ๊บแล้วก็มันจะได้มีอิสระในการเล่นมากขึ้นก็คือเราใช้นิ้ว ชี้เนี่ยทาบไปบนสายหนึ่ง สอง สาม สี่ เฟสที่สอง อย่างเงี้ยเล่นตรงเนี้ย แล้วก็จะใช้นิ้วที่เหลือก็คือนิ้วกลางนิ้วนางนิ้วก้อยในการเอาโน้ตที่มันอยู่ในสเกล A เนี่ยมา แต่งแต่งเติมเข้าไป เห็นไหม ทีนี้เมื่อพูดถึงว่าเฮ้ยทำไมจะต้องเล่น A ไปตลอดเลยเหรอคอร์ดอื่นได้ไหมคอร์ดอื่นก็ได้ไงมีคอร์ดไหนบ้างผมบอกไปแล้วไล่ไปให้ฟังหมดแล้วใช่ไหมครับก็ไปท่องจำว่ามันมีคอร์ดไหนบ้างพอมันมีคอร์ดไหนปุ๊บไอ้โน้ตคอร์ดอื่นที่เอามาเติมเนี่ย มันจะต้องเป็นในสเกลของมันเลยหรือเปล่าไม่ใช่นะฮะมันก็ยังคงอยู่ในสเกลของ A เหมือนเดิม ไม่ว่าคุณจะเล่น E สมมติอย่างเงี้ยผมมาเล่น E ปุ๊บเนี่ย เนี่ยโน้ตที่ผมมาเติม ก็เห็นไหมผมเอา F sharp มาเติมเป็นสายหนึ่ง fret ที่หนึ่ง fret ที่สองตรงเนี้ยหรือผมเอา C sharp มาเติมคือสายสอง fret ที่สองตรงเนี้ย หรือผมเอาโน้ต A flat มาเติมก็คือสายสาม fret ที่สองตรงเนี้ย เห็นไหมครับหรือจะไป F sharp minor F sharp minor ผมจะไปเอาสเกล อื่นมาใส่ไม่ได้ก็ต้องเป็นสเกล A อยู่เหมือนเดิม อันนี้ก็คือผมเล่นอยู่เนี้ย นี่ก็คือโน้ตอะไรนี่คือโน้ต โน้ต B อ่านี่คือโน้ต B แล้วก็ตัวนี้ตัวนี้คือโน้ตอะไรตัวนี้คือโน้ต F F sharp เห็นไหม เนี่ยผมก็เอา E มาใส่ได้ มันก็จะวนเวียนอยู่ก็คือสรุปว่าคุณจะใช้คอร์ดไหนก็ตามคุณก็ยังคงใช้หลักของสเกล A อยู่วันยังค่ำถูกไหมครับนี่มันเป็นเป็นลักษณะง่ายๆแต่คำว่าง่ายๆหมายความว่ามันอันนี้มันมันอยู่ในเหนือคำว่ามือใหม่ขึ้นไป นะครับคนที่จะมา step นี้ได้จะต้องผ่านอะไรมาบ้าง ก็คือแน่นอนการการตีคอร์ดไม่นับทุกคนก็ต้องผ่านอยู่แล้ว ทุกคนจะต้องผ่านการเกาสายแบบโอเคทั่วๆไปง่ายคุณจะเกาเบสสาม สอง สาม หนึ่งเกาอะไรยังไงก็ได้แบบประมาณนี้ จะเกาสูตรไหนก็ได้ อ่าให้มันได้จับคอร์ดให้มันเหนียวที่สุด นั่นแหละแล้วก็มาเริ่มทำในสิ่งที่ผมแนะนำไปในช่วงต้นคลิปว่าควรจะลำดับการเรียนรู้อย่างไรบ้างโดยไปทีละ step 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 นะครับทุกคน พยายามเอาทฤษฎีที่มันได้ใช้งานจริงๆมาทำการเรียนรู้มาทำการต่อยอดไม่ใช่ว่าไปท่องจำแล้วไม่ได้ใช้งานเหมือนกับการท่องสูตรคูณท่องอะไรแบบนั้นมันมันมันไม่เกิดประโยชน์คือคุณรู้ทฤษฎีโคตรเยอะเลยเนี่ยแต่ เอามาใช้งานเอามาปฏิบัติมันได้ไม่สมกับที่คุณรู้มาเนี่ยผมก็ว่ามันมันไม่สมดุลกันนะจริงๆนะ ดังนั้นก็คือรู้เฉพาะสิ่งที่เอามาได้ใช้งานแล้วก็ใช้งานมันได้ถูกที่ถูกเวลาใช้มันได้อย่างน่าสนใจผมว่าตรงนี้สำคัญที่สุดนะครับสำหรับการเล่นกีตาร์เนาะโอเคนะครับก็ทิ้งท้ายด้วยต้นท้ายคลิปเหมือนเดิมนะครับใครที่อยากจะสั่งสายกีตาร์จากผมก็มีนะสายโปร่งนะครับเป็นสายโปร่งคุณภาพดีราคาถูกยี่ห้อออฟฟี่นะครับชุดละหนึ่งร้อยสี่สิบบาทในเบอร์สิบแล้วก็หนึ่งร้อยห้าสิบบาทในเบอร์สิบเอ็ดแล้วก็หนึ่งร้อยหกสิบบาทในเบอร์สิบสองส่งฟรีนะครับสั่งกี่ชุดก็ส่งฟรีส่งของทุกวันเลยนะฮะ หรือนักกีตาร์มือใหม่คนไหนที่จะซื้อคอร์สเรียนออนไลน์ของผมไปฝึกฝนด้วยตัวเอง อยากจะให้ผมไปเป็นโค้ชส่วนตัวในการแนะนำการเล่นการฝึกหัดกีตาร์เบื้องต้นนะครับก็แน่นอนไลน์ผมอยู่ด้านล่างนี้ซื้อสายกีตาร์หรือซื้อคอร์สเรียนออนไลน์ก็ไลน์นี้ไลน์เดียวปรึกษาได้ครับวันนี้ลาไปก่อน